พิจิตรนาวาเขลางนครย่าสั่งลุยเที่ยวเต็หน้ากระดาษหรือบรรทัด ยาวเหยียดเกียรติเมืองใต้อยู่ในสายบี55ฝีพายเที่ยวนี้สลับมาอยู่ในร่องน้ำแดง
ถ้านึกถึงเขลางนครไอ้หนุ่มเมืองฟ้าศิษย์หลวงพ่อที่ดังก็คือหลวงพ่อเกษมเขมโมลำปาง ตอนนี้มหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งประเทศไทยสาขาวิทยาเขตรถม้าลำปางเขลางนคร
เจอใครไม่เจอเจอกับเทพองค์อินแต่เที่ยวเปิดสนามนั้นเทพองค์อินนั้นพลาดท่าให้กับพิจิตรนาวาเขลางนครไปแล้วหนึ่งเที่ยว
เยอะไหม
เยอะครับ
อ๋อตอนนั้น รอบนี้ก็หนักเนี่ย
นะครับเผื่อมีกองทัพหลวง
ไม่ใช่เขาถ่ายรูปไว้มันไม่ใช่งาน
เขาถ่ายไว้แล้วไง
แหมมันไม่ใช่งานเล็ก
เที่ยวแรกก็ยังไม่ลงเขาลงเที่ยวนี้
อบตจัดทั้งทีไม่ใช่งานเล็กจะไปไก่ลงเล็กไม่ได้
พูดมา2 วันยังไม่
ไม่เยอะไม่รู้นะแต่ดูเที่ยวนี้ คิดว่าแค่ ผมครับคุณครับ เพราะว่าเรือไปลอยไม่รู้ว่าใครใครแล้ว
ลองดูที่ไฟเห็นหมู่บ้านไกลเลยนะพี่น้องนะไม่ว่าจะเป็นวัดบึงสีไฟไหลลงไปเห็นยอดเจดีย์วัดบึงเนี่ยสูงที่มีปล่องควันนะฮะอันนั้นยอดเจดีย์ที่วัด
วัด
บึงไฟครับ วัดบึงไฟสวยนะ หน้าตายหน้าตาย ชิงไหวชิงพริบ ชิงปฏิภาณธนสารสมบัติสรพงษ์ตายแล้ว
โทษประการเลย
ไอ้มุกนี้มันอะไรจะเลิก
คนชอบ
พิจิตรบ้านเรานะพี่น้องชาวจังหวัดพิจิตรดูนะครับว่าอยู่ในตลาดแดงของไทยอยู่ในตลาดแดงที่เห็นไกลไกลทำไมตลาดแดงไกลจะเข้าสู่โน่นแล้วมาทองแล้วมาสิทธิ์ของเรือเทพองค์อินทร์อำเภอพระนี่ก็คือพระองค์ถึงจะมาพระอาจารย์ว่าใหญ่จากวัดทำบุญวัดทำบุญดูแล้วเรือหลวงพ่อสมัยพายเที่ยวนี้เหมือนคนชายามาไม่มีแรง
เอาไม่แน่ใช่แล้วครับในเมื่อเทพองค์อินเที่ยวนี้หวังจะตะคุบแลกคะแนนหวังจะแย่งคะแนนหวังจะแย่งคะแนนแต่พิจิตรนาวาเขลางนครย่าสั่งลุยแต่ดูว่าพิจิตรเขลาพิจิตรนาวาพิจิตรนาวาจะยอมหรือไม่ยอมจะยอมหรือไม่ยอมในเมื่อเทพองค์อินบอกขอแบ่งขอแบ่งจะแบ่งได้หรือไม่จะแบ่งได้หรือไม่เทพองค์อินดูร่องน้ำครับร่องน้ำมันพยายามไปที่ว่าพยายามจะแซงพยายามจะแซงเหลืออีก150 เมตรดูที่ว่าใครนำใคร ไม่รู้จากพิจิตรนาวาหรือว่าอย่าสั่งลุยกับเขลางนครครับที่นี้ถ้าคงจะพายแสงแสงหนีมาครับเพราะว่าฝีพายนั้นไม่ธรรมดาครับแต่เมื่อเวลาทองว่าในน้ำเทองค์โยวันนี้ไม่ใช่วันพระวันนี้ไม่ใช่วันพระเรือพระพายไม่ดีเพราะว่าเทองค์นี้แล้วเป็นเรือว่าแล้วพิจิตรนาวาฮิวเทองค์นี้สบายสบายครับ สบายสบายแต่แล้วก็ไหลเข้าเส้นชัยด้วยกันทั้งคู่ เข้าสู่กรรมการตัดสินร่องน้ำแดงครับ พิจิตรนาวาเขลางนครย่าสั่งลุยได้เลยนะครับพี่น้อง
ครับกรรมการขออนุญาตเรียกเรืออีสาน ชื่อนางงามเพราะว่าสาวสวยเมืองฟ้าครับวันนี้โคจรพบกับเรือพรหลวงวัดจากพีทีสปอร์ตสพวิชาญ อยู่ร่องน้ำน้ำเงินซะด้วย หลังจากนั้นเรือพาย